ไม่เปลี่ยนสัญญาให้นะครับ และก็มีการแยกอะไหล่ขายกันด้วย ทุกข์หนักมากๆ ช่วงหน้าติดตามครับ
กลุ่มปตท.เดินหน้าจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ และกลุ่มผู้ว่างงานร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศ โดยนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เผยว่ากลุ่มปตท.สานต่อโครงการ Restart Thailand ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ เสริมทักษะและสร้างความมั่นคงทางอาชีพให้คนรุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้กลุ่มปตท.เตรียมเปิดรับสมัครแรงงานนักศึกษาจบใหม่ และผู้ว่างงานรวมกว่า สองหมื่นสามพัน อัตราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยงานพัฒนาการศึกษา นักพัฒนาชุมชน งานจัดการข้อมูล งานเพิ่มพื้นที่สีเขียว งานบัญชีและการเงิน งานสนับสนุนการพัฒนาธุรกิจ และพนักงานสถานีบริการ เอ็น จี วี ซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการอบรมเพื่อเสริมทักษะความรู้ก่อนลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง โดยผู้สนใจสามารถศึกษาข้อมูล หลักเกณฑ์การรับสมัคร และสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที บี เอส เอ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ปตท.เตรียมแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านโครงการ Refresh and Energize for the New Normal ด้วยการเชิญชวนพนักงานปตท.ใช้วันลาหยุดพักร้อนประจำปีออกไปท่องเที่ยวในประเทศ ซึ่งจะเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปตท.คาดหวังว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยเสริมสภาพคล่องและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้อีกทางหนึ่ง ปตท.ยังคงยืนหยัดและขอเคียงข้างคนไทย พร้อมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและสังคม ผ่านการจ้างงานเพื่อสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ต่อลมหายใจพร้อมสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ให้เราทุกคนสามารถข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน